เรียนท่านผู้บริหารสถานศึกษานะครับคณะครูนะครับแล้วก็สวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาเรียนรู้ในบทเรียนออนไลน์ของ CME 2 ของเรานะครับซึ่งในวันนี้นะครับในส่วนของกลุ่มงานพัฒนาสื่อนวัตกรรมนะครับก็ได้มีโอกาสเนาะไปร่วมกิจกรรมนะครับการอบรมนะครับโครงการดีๆที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับโดยที่เป็นโครงการนะครับเกี่ยวกับการรู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีดิจิทัลนะครับโดยที่ ใช้ชื่อโครงการก็คือโครงการ EDC นะครับ Trainer Season 3นะครับโดยที่ กิจกรรมของเราเนี่ยก็จะร่วมเกี่ยวกับ บริษัทของ ETDA นะครับร่วมกับบริษัทของเด็กดีนะครับโดยที่ทุกท่านที่ไปร่วมกิจกรรมนะครับก็จะต้องนำความรู้นะครับที่ได้รับจากเทรนเนอร์ที่มาขยายผลนะครับสู่คุณครูและก็ผู้บริหารในสำนักงานเขตของเรานะครับสิ่งที่เราจะต้องนำไปขยายผลในบทเรียนนี้นะครับจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ คุณครูนะครับท่านผู้บริหารต้องมารู้จักก่อนว่าความเป็นพลเมืองที่ตระหนักรู้นะครับทักษะดิจิทัลนะครับเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูนะครับว่ากิจกรรมในบทเรียนนี้มีอะไรบ้างนะครับ เราต้องมาดูก่อนว่า5นะครับทักษะดิจิทัลนะครับในส่วนของกิจกรรมนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับโดยก่อนอื่นนะครับ เราจะแบ่งเป็นพลเมืองอยู่2กลุ่มนะครับที่อยู่ในยุคปัจจุบันนะครับก็คือพลเมือง ผู้รับหรือเสพสื่อก็คือสิ่งที่เราเสพเข้าไปทุกวันผ่านสื่อโซเชียลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นผ่าน Facebook ผ่าน LINE ผ่าน Instagram ผ่าน TikTok หรือว่าผ่านสิ่งต่างๆนะครับที่เราดูในแอปมือถือหรือผ่าน เครื่องมือสื่อสารต่างๆนะครับเราจะเป็นพลเมืองผู้เสพหรือผู้รับสื่อดิจิทัลนั้นนะครับ ยังไม่พอนะครับหลายท่านนะครับหลายคนก็จะกลายเป็นพลเมืองผู้สร้างสื่อและส่งสื่อเข้าไปโดยตนเองโดยไม่รู้ตัวนะครับอันนี้หมายความว่าอย่างไรก็หมายความว่าถ้าเราทุกคนเสพสื่อไปแล้วเนี่ยเราก็กลับมาสู่ในสู่ของผู้สร้างอย่างเช่นบางคนเนี่ยอาจจะเป็นผู้อย่างเช่นวันนี้สน.ทำหน้าที่เป็นผู้ทำเรียนออนไลน์สน.ก็จะเป็นผู้สร้างนะครับแล้วก็ส่งสื่อนะครับไปให้กับคุณครูกับท่านผู้บริหารในสำนักงานเขตของเรานะครับหรือบางท่านนะครับทำกิจกรรมในวันนี้เนาะที่โรงเรียนนะครับหรือ อะไรต่างๆก็แล้วแต่ที่เกิดขึ้นกับชีวิตประจำวันของเราหลายท่านก็จะไปโพสต์ลงใน Facebook บ้างใน Instagram บ้างใน TikTok บ้างนะครับซึ่งสื่อเหล่านี้เนี่ยเราก็จะกลายเป็นพลเมืองผู้สร้างและส่งสื่อขึ้นมาทันทีนะครับโดยที่ ทุกคนจะไม่รู้ตัวเลยว่าการรับและก็เป็นการสร้างสื่อที่โพสต์ลงไปเนี่ยมีความ ทันสมัยหรือว่าทันต่อเหตุการณ์หรือว่ามีส่งผลดีผลเสียกับตัวเองแล้วก็ผู้อื่นอย่างไรบ้างนะครับใน EP 1 นี้เนี่ยเราจะมาดูหัวใจสำคัญนะครับที่จะ ช่วยขับเคลื่อนให้กับ การรู้เท่าทัน พลเมืองดิจิทัลนะครับในหลักสูตรของ EDC ของเรานะครับก็จะมีด้วยกันทั้งหมด 5 ด้านนะครับก็จะเป็น อันแรกที่เป็น EP 1นะครับที่สน.กำลังบรรยายตอนนี้นะครับก็จะเป็นอัตลักษณ์ดิจิทัลนะครับแล้วก็เราก็จะขยับไปนะครับในส่วนของการใช้เทคโนโลยีอย่างเหมาะสมใน EP ที่2นะครับแล้วก็การสื่อสารดิจิทัลใน EP ที่3นะครับแล้วก็ EP ที่4นะครับจะเป็นการจัดการความปลอดภัยในโลกดิจิทัลนะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับเราจะต้องมีความรู้เท่าทันดิจิทัลที่เกิดขึ้นในทุกวันนี้ด้วยนะครับอันนี้เป็นหลักสูตรสำคัญเลยนะครับที่เราจะต้องเรียนรู้ในทั้ง 5 EP นี้นะครับมาดู EP ที่1นะครับสำหรับที่รับผิดชอบใน EP นี้เนาะก็จะเป็นดิจิทัลนะครับ Identity เนาะหรือว่าอัตลักษณ์ดิจิทัลนะครับมาดูนิดนึงว่าในบทเรียนนี้นะครับเราจะเรียนรู้อะไรบ้างแล้วก็มีใบกิจกรรมที่จะไปขยายผลให้กับนักเรียนของเราอะไรบ้างนะครับแนวความคิดหรือว่าคอนเซปต์ในบทเรียนนี้นะครับคุณครูจะต้องสร้างและบริหารอัตลักษณ์ นะครับให้กับเด็กนะครับอย่างมีคุณค่าและก็สร้างสรรค์อยู่เสมอนะครับแล้วก็2นะครับร่วมสร้างนะครับเชื่อมโยงอัตลักษณ์นะครับอื่นๆนะครับและส่งเสริมให้เกิดประโยชน์กับนักเรียนให้มากที่สุดนะครับท้ายสุดนะครับครูจะต้องช่วยยกระดับ อัตลักษณ์ดิจิทัลไปสู่ผู้สร้างการเปลี่ยนแปลงโดยที่เราจะต้องพัฒนาเด็กนะครับเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นเพื่อเป็นพลเมืองที่ดีในสังคม นะครับ จุดประสงค์นะครับในบทเรียนนี้เนาะเด็กของเรานะครับจะต้องตระหนักและรู้คุณและโทษของการจัดการอัตลักษณ์ที่ไม่ดีนะครับและที่ดีในสังคมที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็2นะครับเพื่อสร้างพัฒนาความคิดเริ่มสร้างสรรค์นะครับเชื่อมโยงกับ นะครับผู้อื่นในสังคมได้นะครับท้ายสุดนะครับจุดประสงค์ข้อที่3นะครับนักเรียนของเรานะครับจะต้องพัฒนาต่อยอดนะครับเพื่อไปสู่พลเมืองระดับขับเคลื่อนในสังคมนะครับต่อไปนะครับมาดูใบกิจกรรมนะครับว่าเราจะสามารถนำกิจกรรมไหนไปลงสู่ผู้เรียนของเราได้นะครับตัวอย่างในนี้นะครับจะมีทั้งสิ้น4กิจกรรมนะครับแต่ว่าคุณครูสามารถนำไปปรับใช้ปรับประยุกต์หรือปรับเปลี่ยนนะครับใบกิจกรรมในตรงนี้ได้นะครับไม่ได้ฟิกว่าต้องเอาตามนี้เหมือนกับที่สน.แนะนำไปโดยตรงนะครับสามารถนำไปปรับประยุกต์ได้นะครับ มาดูกิจกรรมที่1นะครับ เรียกชื่อกิจกรรมอัตลักษณ์ดิจิทัลกับความเป็นพลเมืองนะครับซึ่ง เราจะต้องให้เด็กนะครับรู้ว่า กฎหมายพระราชบัญญัติคอมพิวเตอร์นะครับเพื่อไม่ให้เกิดการใช้อัตลักษณ์ที่สุ่มเสี่ยงของเด็กนะครับเด็กต้องเรียนรู้อะไรบ้างโดยกิจกรรมนี้นะครับเรา ก็จะต้องสร้างนะครับใบกิจกรรมเนาะซึ่งเกี่ยวกับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับจะเป็นในรูปของการทำแบบใบงานแบบเดียวหรือทำแบบกลุ่มก็ได้แต่ว่าตอนนี้เราเน้นกิจกรรมที่เป็น Active Learning นะครับก็อยากให้คุณครูขับเคลื่อนเด็กลงสู่กิจกรรมเป็นกลุ่มนะครับอาจจะเป็น2คนหรือ3คนขึ้นไปก็ได้นะครับเพื่อให้เด็กช่วยกันมีการแชร์ความคิดเห็นร่วมกันนะครับแล้วก็คุณครูก็ต้องสอดแทรกนะครับพรบคอมพิวเตอร์นะครับซึ่งเป็นความรู้พื้นฐานที่สำคัญให้กับเด็กไปด้วยนะครับโดยอุปกรณ์ที่จะใช้ในกิจกรรมนี้ก็จะเป็นใบงานหรือโปรแกรมที่ เราจะใช้ผ่านสื่อที่จะขึ้นจอให้กับเด็กนะครับมาดูตัวอย่างนะครับใบกิจกรรมใน กิจกรรมที่1นี้นะครับยกตัวอย่างเนาะเราก็ไปเซฟนะครับรูปที่เป็นหรือว่าเอารูปที่เป็นภาพนะครับเกี่ยวกับ อัตลักษณ์ดิจิทัลนะครับจะเป็นการโพสต์ภาพหรือคลิปที่อยู่ในโซเชียลต่างๆก็ได้ที่เราคิดว่าเป็นความผิดแล้วก็สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายเนาะแล้วก็นำมาขึ้นจอให้เด็กหรือว่าให้เด็กทำเป็นกลุ่มนะครับโดยที่ให้เด็กอธิบายความรู้เพิ่มเติมด้วยว่าทำไมเพราะอะไรเหตุใด ภาพที่เรานำขึ้นตรงนี้ถึงเป็น กิจกรรมหรือว่าเป็นภาพที่สุ่มเสี่ยงต่อการผิดกฎหมายนะครับเราก็อาจจะมีหลายๆภาพให้เด็กแสดงความคิดเห็นร่วมกันก็ได้นะครับซึ่งในใบกิจกรรม ตรงนี้จะมีทั้งหมด9รูปนะครับสน.ขึ้นจอให้6รูปเนาะ ต่อไปนะครับ กิจกรรมที่2ที่เราจะนำไปใช้ใน EP นี้ได้นะครับก็เป็นการเสนออัตลักษณ์ดิจิทัลนะครับอย่างสร้างสรรค์และมีอัธยาศัยที่ดี นะครับโดยที่ นะครับเรานะครับจะเน้นให้เด็กนะครับ เผยแพร่นะครับ อัตลักษณ์ดิจิทัลที่เหมาะสมนะครับเองหรือเป็นเขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์คอนเซปต์สำคัญเนาะเกี่ยวกับตัวนักเรียนนะครับคร่าวๆเนาะแล้วก็ ให้เด็ก ทำในบนแท็บเล็ตบนมือถือหรือว่าบนคอมพิวเตอร์ของเด็กก็ได้ถ้าเป็นที่โรงเรียนก็ทำในบนคอมพิวเตอร์ในคาบนะครับในคาบ ที่เราสอนนะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะกำหนดโจทย์นะครับให้เด็กนะครับว่า เป็นธีมอะไรเนาะเช่นในนี้เขาก็บอกว่าอาจจะเป็นธีมวันวาเลนไทน์วันสงกรานต์หรือว่าวันลอยกระทงอะไรต่างๆนะครับตามกระแสที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราก็นำมาเป็นธีมเนาะเป็นหัวข้อหลักให้เด็กแล้วให้เด็กทำเป็นโปสเตอร์ขึ้นมานะครับอุปกรณ์ที่ใช้ก็ไม่มีอะไรนะครับก็เป็นสมาร์ทโฟนที่เด็กมีอยู่แล้วหรือ คอมพิวเตอร์ในโรงเรียนหรือเป็นแท็บเล็ต iPad อะไรก็ได้นะครับยกตัวอย่าง นะครับยกตัวอย่างก็คือเด็กก็จะสามารถสร้างโปสเตอร์แล้วก็นำไปโพสต์ได้นะครับแต่ว่าเราจะต้องให้เด็กเข้าใจนิดนึงว่าอันเนี้ยมัน เป็นสิ่งที่มีคุณค่าแล้วก็เกิดประโยชน์นะครับในกิจกรรมนี้นะครับอย่างสร้างสรรค์นะครับก่อนที่เด็กจะนำไปโพสต์ลงในโซเชียลคุณครูก็ต้องช่วยกรองนิดนึงว่าสิ่งที่เด็กสร้างโปสเตอร์แล้วเนี่ยมันสุ่มเสี่ยงหรือว่าเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและเป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นที่จะมารับสารจากตรงนี้หรือเปล่านะครับ ในส่วนกิจกรรมที่3นะครับมาดูกันเนาะที่เป็นตัวอย่างนะครับก็จะเป็นกิจกรรมที่ชื่อว่า Yes I am หรือว่า Yes AI นะครับโดยที่คุณครูนะครับจะใช้กิจกรรมนี้เนี่ย โดยการนำเทคโนโลยี AI นะครับมาประยุกต์ใช้เพื่อเสริมอัตลักษณ์ให้กับเด็กนะครับโดยเชื่อมโยงอัตลักษณ์จริงที่เป็นตัวตนของเด็กนะครับแล้วก็สะท้อนไปสู่ศักยภาพที่เด็กมี โดยที่เด็กจะต้องรู้จักตัวเองแล้วก็นำอัตลักษณ์นี้ไปสร้างสรรค์ได้อย่างชัดเจนนะครับโดยที่กิจกรรมวิธีการนะครับก็คือนะครับ คุณครูให้เด็กนะครับเลือกโปรแกรม AI ออกมา1โปรแกรมนะครับเพื่อสร้างรูปเสมือนตนเองของเด็กนะครับแล้วก็ใช้ โปรแกรมตัวนั้นนะครับในการ Input หรือว่าให้กับ generate ในการ generate ภาพเข้าไปนะครับเพื่อเปลี่ยนรูปให้เป็นภาพของ AI นะครับแล้วก็ให้เด็กกำหนดคุณสมบัติที่จะเกิดขึ้นในสิ่งตรงนั้นด้วยนะครับซึ่งเด็กอาจจะ เขาเรียกว่ากำหนดตัวตนของตัวเองว่าอยากเป็นแบบไหนอยากเป็นดาราเหมือนดาราคนไหนอะไรอย่างนี้เช่นยกตัวอย่าง ความสูงนะครับหรือว่าความผอมหรือว่าการยิ้มหน้าตาทรวดทรงอะไรต่างๆหรือว่าเป็นจมูกอะไรต่างๆสามารถ กำหนดนะครับรูปแบบได้เลยนะครับในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเป็นนะครับเมื่อกำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับเด็กก็จะ generate ภาพออกมานะครับแล้วก็นำภาพนั้นมาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็ทำเป็นโปสเตอร์หรือชิ้นงานส่งให้กับคุณครูนะครับโดยผ่านการส่งผ่าน LINE กลุ่มหรือว่าการผ่านFacebook ของกลุ่มของห้องหรือว่า LINE กลุ่มของกลุ่มของห้องก็ได้นะครับโดยที่เด็กสามารถ ทำได้หลากหลายวิธีนะครับครูผู้สอนก็สามารถ นำเนื้อหาหรือว่าผลงานของเด็กชิ้นนี้เนี่ยไปต่อยอดนะครับเพื่อให้เด็กทำโครงงานหรืออะไรที่ต่อยอดหรือว่าสูงขึ้นต่อไปได้นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมนี้นะครับก็จะเป็นเช่นเดิมเนาะก็จะเป็นสมาร์ทโฟนที่เด็กมีอยู่แล้วหรือ แท็บเล็ตหรือว่า iPad หรือว่าเป็นคอมพิวเตอร์ที่เราใช้ที่โรงเรียนได้เลยนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือที่สำคัญคือโปรแกรม AI ที่เด็กจะใช้นะครับในการ generator ภาพออกมานะครับ สุดท้ายนะครับกิจกรรมที่4เนาะก็เป็นกิจกรรมที่ชื่อว่าส่องไอดอลสร้าง passion นะครับ passion ของตัวเอง passion เนาะโดยที่นะครับวิธีการกิจกรรมนี้ง่ายมากนะครับคุณครูก็ให้เด็กเลือกไอดอลของเด็กในโซเชียลหนึ่งท่านจะเป็นดาราเป็นนักร้องเป็นอะไรก็ตามที่อยู่ในโซเชียลที่เด็กชอบดาราเกาหลีเป็นนักร้องเกาหลีหรือจะเป็นนักร้องไทยลูกทุ่งอะไรได้หมดเลยนะครับหรือจะเป็นนักแสดงก็ได้ที่เด็กรู้สึกชื่นชอบและประทับใจนะครับแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจที่เด็กอยากจะ เป็นเหมือนกับคนนั้นนะครับโดยที่พัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับโดยกิจกรรมเราก็จะ fix เนาะว่าหัวข้อเขาคนนั้นคือใครนะก็มีชื่อนามสกุลชื่อเล่นอาจจะมีฉายาอะไรด้วยก็ได้สัญชาติวันเดือนปีเกิดก็เป็นข้อมูลของคนคนนั้นนะครับผลงานของเขาล่ะมีอะไรบ้างเด็กก็เขียนลงไปเนาะแล้วก็เล่าสิ่งที่ประทับใจที่เด็กชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมใน บุคคลที่เขาเลือกมานะครับก็ทำออกมาเป็นใบงานแบบนี้นะครับแล้วก็ท้ายสุดนะครับคุณครูอย่าลืมให้เด็กเติมด้วยว่าเด็กเนี่ย นักเรียนของเราจะต้องพัฒนาตนเองในด้านใดบ้างเพราะเหตุใดและต้องทำอย่างไร แล้วถึงจะกลายเป็นเหมือนกับบุคคลที่เขาชื่นชอบได้ นะครับเราก็จะมีตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ให้เด็กทำออกมาเป็นใบงานนะครับโดยที่คุณครูก็สามารถให้คะแนนความประทับใจผ่าน หัวใจตรงนี้เขาก็ยกตัวอย่างเนาะก็จะเป็นหัวใจนะครับที่จะให้เด็กไปเนาะด้านความประทับใจก็จะมีหลายด้านบุคลิกภาพด้านทัศนคติด้านความสามารถนะครับด้านการแสดงออกผ่านสื่อต่างๆแล้วก็ด้านการเป็นตัวตนตัวอย่างที่เหมาะสมให้กับเด็กของเรานะครับ นะครับซึ่ง4กิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรม ย่อยๆที่อยู่ใน EP 1 นี้นะครับเป็นอัตลักษณ์ทางดิจิทัลนะครับโดยที่คุณครูสามารถนำปรับประยุกต์ไปใช้ได้กับนักเรียนของเรานะครับโดยนะครับเราจะมีคู่มือการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลให้กับคุณครูนะครับท่านผู้บริหารทุกโรงเรียนนะครับหน้าตาของ หนังสือคู่มือนะครับจัดกิจกรรมจะเป็นหน้าตาแบบนี้เนาะเดี๋ยวเราจะ ส่งผ่านนะครับทาง ไลน์กรุ๊ปหรือว่าทางผ่านช่องทางของเขตของเราเนาะอาจจะเป็นหนังสือแจ้งเข้าไปกับโรงเรียนนะครับ หรือผ่านบทเรียนออนไลน์นี้คุณครูท่านไหนที่เข้ามาชมแล้วก็สามารถ ส่องนะครับโดยที่ใช้ QR Code ส่องดาวน์โหลด เอกสารต่างๆตรงนี้ไปได้เลยนะครับแล้วนำไปปรับใช้ให้กับนักเรียนของเราได้ นะครับท้ายสุดนะครับก็ขอขอบคุณนะครับคุณครูทุกท่านนะครับท่านผู้บริหารหรือว่าหลายๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับเกี่ยวกับ บทเรียนออนไลน์เกี่ยวกับใน EP ที่1นะครับการอัตลักษณ์ของดิจิทัลนะครับโดยที่รู้เท่าทันสื่อเทคโนโลยีนะครับไปพร้อมกับกลุ่มสื่อและนวัตกรรมของเขต2ของเรานะครับซึ่งในบทเรียนนี้ก็น่าจะมีเนื้อหาเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวกลับมาพบกันใหม่ใน EP ถัดไปนะครับสำหรับสื่อสารนิเทศท่านต่อไปนะครับผมขอขอบคุณครับ